สภาพป่าไม้ในอุทยานแห่งชาติทับลานที่มีต้นลานเป็นสัญลักษณ์ของป่าหนึ่งเดียวในประเทศที่กำลังเกิดขึ้นนั่นก็คือ สภาพของดอกที่กำลังแทงช่อดอกเห็นทั่วผืนป่าทับลานเลยนะคะ จุดนี้อยู่ริมอ่างเก็บน้ำทับลานในพื้นที่กว่า สามหมื่น ไร่ก็จะเห็นต้นลานออกดอกมากกว่าร้อยต้นวงจรการเติบโตของต้นไม้ชนิดนี้คือพอออกดอกแล้วต้นแม่ก็จะตายลงค่ะ นายประวัติศาสตร์จันเทพหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานบอกว่าปีนี้ภัยแล้งรุนแรงมากเลยนะคะกระทั่งระบบนิเวศที่อยู่ริมอ่างเก็บน้ำก็ยังได้รับผลกระทบก็ต้องประสานไปยังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชขอสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินสำรวจในป่าชั้นในเชื่อว่าป่าชั้นในก็จะได้รับผลกระทบรุนแรงทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและสัตว์ป่าค่ะคือตามธรรมชาติแล้วคุณผู้ชมต้นลานเนี่ยอยู่ได้ประมาณหกสิบปีนะคะพอหกสิบปีแล้วก็จะออกดอกออกลูกแค่ครั้งเดียวแล้วต้นแม่ก็จะตายลงทันทีดังนั้นที่เกิดขึ้นณขณะนี้คือต้นใหม่ๆยังไม่ควรจะถึงอายุไข ปรากฏว่าแทงช่อดอกออกมาหลายต้นเป็นลักษณะที่ผิดธรรมชาติค่ะถ้าเป็นแบบนี้ก็จะทำให้ปริมาณของต้นลานที่เป็นสัญลักษณ์ของป่าทับลานจะลดจำนวนลงถึงขั้นวิกฤตเพราะว่าอย่างที่บอกพอออกดอกปุ๊บต้นแม่ก็จะตายดังนั้นก็ต้องหาทางแก้ไขต้องเร่งเพาะต้นกล้าเพื่อเตรียมปลูกต้นลานทดแทนสำหรับต้นลานที่กำลังจะตายไปด้วยค่ะ